ช่วงนี้เห่อกระทะแก เนี่ย อีกแล้วเมนูไข่ วิธีก็แบบนี้เลยใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วก็ถ้าอยากกินไข่เจียวก็หยอดไข่เจียวลงไป เออ แบบนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากแก แต่มื้อนี้ฉันอยากกินทั้งไข่เจียวแล้วก็ไข่ดาว ก็เลยทำไปพร้อมกันเลย จริงไม่ต้องหยอดเยอะก็ได้นะ เดี๋ยวมันก็จะฟูขึ้นอีก การคุมไฟก็แล้วแต่เลยนะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทำไข่ดาวทีนี้ง่ายลูกกลมป๊อก ที่ชอบที่สุดก็คือประหยัดเวลา เออ ตั้งกระทะทีเดียวก็คือสมมุติว่าเราทำไข่ดาวใช่ไหม ก็ได้ไข่ทั้งหมดสี่ฟองเลย ประหยัดเวลาสำหรับร้านขายอาหารตามสั่งอะไรพวกนี้แหละ หรือร้านขายอาหารเช้าก็เหมาะเนาะ จริงๆไอ้เครื่องตัวเนี้ย ไอ้กระทะใบเนี้ยมันสามารถทำบ้าบิ่นก็ได้นะทุกคน หรือจะลงแพนเค้กก็ได้ ไอ้พวกแพนเค้กราดน้ำผึ้งอ่ะ เออ แบบนั้นก็ได้ แพนเค้กนมสดก็เหมาะ อืม คือมันก็แล้วแต่เราอะเนาะ เอามา adapt ทำอะไรก็ ก็แล้วแต่เราเลย เนี่ยพวกแกหน้าตาอาหารนี่มันเป็นส่วนสำคัญเนาะ แบบพอมันหน้าตาดีขึ้นมาเราก็แบบอยากกินขึ้นมาทันทีเลยอะไรเงี้ย เป็นปะวะ จากไข่เจียวธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นไข่เจียวแพนเค้กงี้ เออ จากไข่ดาวที่แบบขอบกระจายก็เป็นไข่ดาวกลมป๊อกเลยอะไรอย่างงี้ เออ หรืออาจจะเอาทำไข่กระทะก็ได้นะ แบบ เออ ตอกไข่ใส่หนึ่งฟอง แล้วก็โรยหมูสับ หรือว่าใส่ปูอัด หรืออะไรก็แล้วแต่ คล้ายๆเมนูไข่กระทะอ่ะ อืม ก็เหมาะ เออ ราดน้ำซอสแม็กกี้อะไรลงไปนิดหน่อย พริกไทยนิดหน่อย จบเลย เนี่ย รูปที่ได้ สวยปะล่ะ น่ากินเนาะ พิกัดบอกไปแล้ว บาย